สวัสดีครับผมโบธนากรนะครับผมจะอาสาพาไปดูโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นนะครับของบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือที่เรียกว่า BAM นะครับ BAM เนี่ยเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศและมีอสังหานะครับอยู่เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินนะครับรอการขายอยู่เยอะมากๆด้วย
แล้ววันนี้ครับภารกิจของน้องๆนะครับนั่นก็คือการใช้ความรู้ความสามารถนะครับใน
เดี๋ยวคุณเป็นใครเนี่ยเปิดหน้ากากหน่อยได้ไหมถอดแว่นถอดอะไรหน่อย
เปิดตัวให้มันยิ่งใหญ่หน่อย
ใครวะเอามาถือให้
ร้อนมากๆสวัสดีครับ
ปิดหน้าปิดตาทำไม
วันนี้เราอยู่กันนี่ดูเครื่องแต่งตัว
ยังไง แน่นอนเราอยู่กันที่วิทยาลัยเทคนิคดุสิตนั่นเอง
นี่ วันนี้ภารกิจของเรานะครับมีชื่อว่าเด็กช่างสร้างบ้าน
ครับ
BAM ครับเราจะทำการชวนน้องๆที่วิทยาลัยเทคนิคดุสิตแห่งนี้
ครับ
ให้มาใช้ความรู้ความสามารถในห้องเรียน
เยี่ยม
มารีโนเวทคอนโดออกมา
และ2ทีมของเราวันนี้ที่ต้องแข่งขันกันนะครับ
ครับ
จะแข่งแบบทีมน็อกเอาท์ก็คือแพ้ก็แพ้ยกทีมกันไปเลยเจอฝั่งผมก่อนเลยไหม
มาเลย
ฝั่งผมเนี่ยผมบอกเลยเป็นทีม rookie น้องใหม่มาแรงพบกันเลยกับทีมสีเหลือง
ทีมบลู ทีมของพวกคุณทั้งสองทีมเนี่ยจะมีพวกเรา นะครับคอยประกบอยู่คือทีมน้ำเงิน
ครับ
จะมีพี่เผือกเป็นพี่เลี้ยงนะครับ
ส่วนทีมสีเหลืองจะมีพี่โบเป็น
เป็นภาระนะครับเป็นอุปสรรคเป็นกาลกินี
อย่า ไม่ต้องพูด
เป็นไงทีมเราตอนนี้มั่นใจแค่ไหนแล้วคิดว่าไอ้ทีม yellow อะไรนี่น่ากลัวไหม
ก็ไม่สดไม่เก่าแต่เหมาหมดทีมครับ
โอ้โหเฮ้ยอันนี้ดูจริงด้วยของมึงก็ไม่เท่าไหร่ดูทีมมึงดูจริงด้วยมึงเช็คดีๆนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เก็บขิงไว้ใส่โจ๊กเก็บโจ๊กไว้ใส่แก้วด้วยพี่
โอ้โห เดี๋ยวแล้วตอนเราซ้อมกันไม่แรงขนาดนี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่ว่าเรารีบไปคอนโดกันดีกว่าไหมความสามารถโดดเด่นถนัดด้านไหนเป็นพิเศษ
บอกพี่เข้าไปซิเอถนัดอะไร
งานฉาบครับ
งานฉาบ เจองานชิงไหม
เฮ้ย อย่าแอบขำสิเลย
นี่ตีตีรัวตีรัว
เขามาออกแบบก่อสร้างแล้วมาเล่นดนตรีอะไรกันตรงนี้ล่ะก่อนที่ไปดูหน้างานของเราตอนนี้เรามาฟังโจทย์กันก่อนดีกว่า
เอาล่ะ เอาได้สิ
สำหรับห้องที่ต้องทำกันเนี่ยทุกคนจะต้องรีโนเวทแล้วก็ทำห้องใหม่ที่ Popular Condo
โอ้
โจทย์ก็คือต้องทำห้องให้กับลูกค้าที่เป็น first jobber หรือว่าวัยเริ่มต้นทำงานแล้วก็ห้องของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่ใช้สอยเยอะขอแค่กลับมาบ้านเนี่ยต้องมีพื้นที่เขาได้พักผ่อนมีมุมทำงานและดูแลรักษาง่ายแค่นี้เท่านั้นเอง
โอ้โจทย์ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
ทีมไหนทำได้สมบูรณ์แบบกว่าจะได้เป็น The Winner นะครับและ The Winner จะได้รับทุนการศึกษาจาก BAM ครับ
เท่าไหร่ฮะ
50,000 บาทครับ
โว้
เป็นไงเป็นไงทันโยธา
รู
รูปเลยตอนนี้โอเค
ปไปงั้นไปลุยที่จริงกันเลย
ไปดูกันครับ Popular คอนโด
ลุย ห้องนี้ขนาด 28.4 ตารางเมตรทีมเหลืองมา
มาแล้ว
แล้ วมาเป็นไงดูห้องแล้วเป็นไงมา
โอเค
กูอยากได้ห้องนี้ก่อนกูอยากได้ห้องนี้ก่อน
ทีมน้ำเงินฮะ มาเลยนี่ ลองเลก่อนเลยเป็นไง
เฮ้ยเขาให้ดูห้องเลททีมผมทำไมอ่ะ
เป็นไงเลยเฮ้ยไม่เขาดูกำแพงข้างหลังนั้น
มีอะไรเปล่า อ๋อขอโทษครับใช
test ฝุ่น
่
test อะไรเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับเด็กผม
แล้วเราปล่อยให้เขาเคาะไม่ได้
ไม่เขาจะเคาะกำแพงมันพลาด
แต่ก็ยังไม่ต้องคุยอะไรกันมากเพราะว่าอันนี้เป็นแค่ห้อง A เลยยังไม่ได้เห็นห้อง B เลย
อ๋อนี่มาดูห้อง B ก่อน
นี่เรายังไม่ได้เลือกเลยว่าห้องนี้จะเป็นของใคร
โอเค เดี๋ยวต้องวัดดวงกันอีกทีว่าใครจะได้ห้องไหน
ถูก ใช่
เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งห้อง B ครับ
โอเคครับ ดูสิว่าโอ้
เอาไปเลยเดี๋ยวกูไปห้องบนดีกว่า
เดี๋ยว มาดูก่อน
นี่เนี่ยพื้นนี่เห็นชัดเลย
ผนังต้องทำเยอะหน่อยห้องเนี้ย
เอาก็ เด็กคุณฉาบเก่งนะไม่เหรอ
ผมก็รู้ว่ามันฉาบเก่งแต่ไม่รู้ว่ามันอยากฉาบหรือเปล่า
ขอดูเวลามันก้าวเข้ามาในห้องนี้
ได้
เชิญนะ
มา โอ้โห ดู
เอาไงแต่ว่าเราต้องคิดว่าชั้น A ห้อง A มันอยู่สูงนะเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือขนขึ้นขนลง
ไม่มีปัญหา
คือไม้เครื่องมือขนรอบเดียวก็จบแล้วใช่ป่ะเชิญเลยครับมา
เฮ้ยโอ้โห
ดูเลยดูห้องก่อนเป็นไงคุณลองเช็คก่อน
เฮ้ย
ตัดสินยังไง
เรามีวิธีการตัดสินว่าทีมไหนจะได้ห้องไหนเอาเข้ามา
ปี 2024 แล้วต้องเห็นอะไรใหม่ๆแล้วแหละมา
โอเคมาแล้วนี่ฮะ เราจะปั่นแปะกัน
ฮะ เนี่ยดูสีหน้าน้องๆที่หันมองวิธีของคุณ
กติกาของเรานะครับปั่นแปะออกมาเป็นสีอะไรสีนั้นจะได้เลือกห้องนะครับ
นานๆนะม่อน
1 2ไป
ผมว่าเหลืองผมว่าเหลืองเหลื
เรียบร้อย
เรียบร้อย
สีเหลืองได้เลือกห้องครับไม่แต่ว่าก็เป็นโอกาสในการแบบโชว์ศักยภาพหรือเปล่า
ใช่อะอย่างหนึ่งที่มันดีนะก็คือห้องนี้มันอยู่ชั้น3ขึ้นลงขนอุปกรณ์อาจจะไม่ต้องเสียเวลา
อ้างขนของเองแล้ว
เอาห้องบีก็ได้ครับพี่เอาห้องบีก็ได้ครับพี่
ชัวร์นะ
เฮ้ยโหตกใจเลย
ทีมสีเหลืองเลือกห้องนี้ครับห้อง B ครับ
โอ้โหตบมือให้เลยฮะตบมือให้เขาหน่อยฮะโอ้โห
เดี๋ยวนะ หน้าเราไม่ค่อยสบายใจหรือเราจะลองประชุมกันใหม่ก่อนเปล่า เราโอเค เดี๋ยวไอเอกระพงเองเลย
โอเคนะเพราะฉะนั้นทีมน้ำเงินได้ห้อง A นะครับโอเค
โอเค แล้วเรื่องของระยะเวลาทำงานเป็นยังไงบ้างคุณ
ทั้งสองทีมจะมีเวลาในการตกแต่งและรีโนเวทห้องนะครับทั้งสิ้น 14 วันครับ
ผมได้ดูห้อง B ก็คือผมรู้สึกว่ามันท้าทายครับ รู้สึกว่าเหมือนเราจะได้โชว์ฝีมือศักยภาพที่เราเรียนมาประมาณนั้นครับ
พอเห็นห้องแล้วรู้ว่ามีเวลา 14 วันก็ งั้นๆเลยครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู
ปัญหาที่คิดก็น่าจะมีพวกเรื่องฝุ่นควันอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็พื้นที่ห้องมันแคบอาจจะทำอะไรไม่ค่อยสะดวก
มาดูนิดนึงคุณผู้ชมรู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ยน้องเขามาดูห้องน้ำแล้วดูสีหน้าเคร่งเครียดมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
น่าจะยากอยู่ครับ
<laughs> ที่บอกว่ายากนี่มันยากเรื่องอะไรบ้าง
อันนี้เขาเทพื้นฝังส้วมไหมครับ เราอาจจะได้ต้องแยก
คำว่าแยกพื้นออกก็คือทุบออกสกัดออก
สุขภัณฑ์ ใช่ครับ
อ๋อต้องเจาะลงไป
เอาออกใหม่ให้เห็นพื้นเดิมนะครับ
ขอให้ทัน14 วันเราไม่มีปัญหาละ
ทันอยู่แล้วพี่
ทันอยู่แล้วเนาะเนี่ยสี่คนกูเห็นมั่นใจอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> ทันผมเชื่อใจทีมผมอยู่แล้วทันก็ต้องทันเนี่ย
ต้องเร่งมือหน่อยนะเด็กๆนะเพราะว่า เวลาผ่านไปเนี่ย45 วินาทีแล้ว ทีมเราทำงานเร็วมากนะฮะเห็นว่าสุขภัณฑ์ไม่เหมือนกับไซต์อื่นที่ไปเจอมาเป็นยังไง
ก็เหมือนอย่างห้องน้ำครับมันเหมือนแบบ เป็นห้องที่เขายกมาวางเลยครับ
เหรอ
เนี่ย มันเหมือนเขา
อ๋อมันเหมือนมันเป็นกล่องแล้วเขาก็เอามาวางป๊อกไว้อย่างนี้แต่ว่าเหมือนกับท่อน้ำทิ้งจะไปข้างหลังนะ
ยกมาตั้งใช่ ใช่ น่าจะเป็นระบบของคอนโดเขาครับ
ใช่ไหมที่ออกข้างหลังเพราะฉะนั้น เวลาคนที่จะขับถ่ายเนี่ยอาจจะต้องตั้งองศาตูดให้มัน อ๋อไม่ต้องเหรออ๋อระบบมันดูดให้ใช่ไหมโอเคฮะก็เป็นงานท้าทายของทีมที่จะต้องทำงานภายใต้ข้อจำกัดนะรังวัดเสร็จแล้วตอนนี้ยังมีเวลาเหลือเดี๋ยวทำอะไรต่อดี
ทำความสะอาดนะพี่
เราทำความสะอาดนิดหน่อยพอนะพอเป็นพิธีเพราะว่าห้องเราก็สภาพดีอยู่แล้ว
ทำค่าเวลาไป
ทำข้าวเวลาไปมันว่าง เชิญครับอาจารย์ครับ นี่อ๋อนี่คือห้องปฏิบัติการของเด็กเฟอร์นิเจอร์ interior นะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ โอ้โห ทีมน้ำเงินเป็นไงอาจารย์มีอะไรอยากจะแนะนำบ้าง
การที่นักศึกษาเข้าไปเนี่ยก็ไปเคาะไปรื้อไปแกะไปถอดหรือเคาะหาประมาณเนี่ยคือการประเมินหน้างานครับเพื่อป้องกันค่า error หรือค่าเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยถ้าสมมุติเราเก็บพื้นที่ของหน้างานได้มากที่สุดเท่าใดเราจะไม่มีปัญหาเรื่องหน้างานนั้น
คุยอะไรกันเหรอ
อันนี้คือเดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอันนี้เดี๋ยว
อะไรเหรอ อะไรไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
เขามาขโมยอาจารย์นะ
ผมมาดูวิทยาลัยเทคนิคดุสิตเฉยๆว่าที่นี่เขาการเรียนการสอนห้องเรียนเขาน่ารักดี
ของผมนี่ตอนนี้ข้างในนี้สนามบาสสนามบอลสระว่ายน้ำครบในห้อง
28.4 ตารางเมตรเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับของผมยืนหลับด้วยครับห้องผม
จริงป่ะน่ะ
ให้ยืน
หลับนกเหรอ
ยืนหลับนี้
โอ้โหไม่สบายแล้ว first jobber
เตียงแนวตั้งกำลังฮิตที่ญี่ปุ่น
first jobber มายืนอย่างนี้เหรอ
พอวางแผนเขียนแปลนคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองออกแบบ ใน 3D ค่ะก็ตอนแรกจะมีโต๊ะข้างเตียง2ข้างแต่เหมือนที่พี่เผือกคอมเมนต์เหมือนเขาบอกว่าอาจจะให้ลดโต๊ะข้างเตียง1อันแล้วก็ให้เตียงชิดกับผนังเลย
วัสดุเรื่องพื้นนี่น่าจะใช้เป็นกระเบื้องยางครับเพราะว่ามันในระยะเวลาแค่นี้ถ้าเป็นกระเบื้องเปียกเนี่ยมันน่าจะใช้เวลาค่อนข้างยาวครับเพราะว่าแบบนี้มันรวดเร็วกว่าครับแล้วก็สามารถจบงานได้เร็วมากกว่าครับ
โอ้โหทำงานกันใหญ่ เด็กๆเด็กๆพี่พาตัวช่วยมาเห็นกำลังเครียดเลยอาจารย์ครับเชิญครับ นี่เฮ้ยนี่คือเดี๋ยวนะเราออกแบบทั้งหมดผ่านคอมพิวเตอร์เลยเหรอ อ๋อไม่ต้องมีแปลนไม่ต้องมาขีดไม่ต้องมากาอ๋อมีอยู่แต่ว่าสรุปกันในคอมพิวเตอร์เดี๋ยวรบกวนอาจารย์โอเช็คงานน้องๆเลยดีกว่านะครับว่ามันมีมุมไหนที่ควรจะปรับแก้อะไรตรงไหนบ้างป่ะอาจารย์โอ
ตอนนี้ต้องเช็คทิศก่อนว่าหัวเตียงเนี่ย เขาห้ามให้หัวเตียงเนี่ยลงทิศตะวันตกคนโบราณเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นทิศที่คนตายหันหัวไป ไม่ดีครับ
มันเป็นเรื่องของแดดด้วยใช่ไหมจริงๆแล้ว
การที่เลือกใช้พื้นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่า ห้องเราเนี่ยหรือเจ้าของห้องเนี่ยเป็นสไตล์แบบไหนถ้ามีการเคลื่อนย้ายสิ่งของหรือมีสิ่งของเยอะเนี่ยเราอาจจะไปเลือกใช้เป็นพวกกระเบื้องถ้าเราเป็นห้องแบบมีของเยอะไม่ได้เคลื่อนย้ายอะไรเยอะอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นกระเบื้องยางหรือลามิเนตได้ครับ
แต่จริงๆโทนสีห้องเราเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนได้ครับ
อ๋อ โอเค
ใช่ครับผมว่าเปลี่ยนได้
มึงมาจากตรงไหนอะคุณเผือกเป็นไง
คำถามแรกเลย
คือ
เช่าคอมพิวเตอร์ที่ไหน ผมอยากเอาไปให้ทีมผมบ้าง
เอ้าทีมคุณไม่มีเหรอ
ไม่มีสเก็ตมือฮะเบี้ยวไปหมดสัเกล
ม นเป็นความถนัดของแต่ละคนเปล่า
เหรอขออนุญาตดูนะ
ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เอ๊ลูกทีมผมใช้เป็นไหมนะโปรแกรมเนี้ย
เริ่มไม่สบายใจเหรอ
ไม่ค่อยสบายใจ
คือให้คอมไปจะเหมือนคนป่ามีปืนเปล่าใช้ได้เปล่า
ต้องลองอ่ะเพราะว่าวาดมือแล้วเบี้ยวไปหมดเลย
โอเคเดี๋ยวให้น้องๆทำงานกันไปก่อนแล้วกัน
ครับ
ปรับปรุงแบบกันไปก่อน
เดี๋ยวผมขอไปกลับไปบอกทีมก่อนว่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจานเบิกคอมได้ที่ไหนฮะเบิกคอมได้ที่ห้องไอที
ได้ อาจารย์โอเบิกคอมให้เพื่อนผม
เบิกของคุณนนท์นะฮะครับครับเดี๋ยวผมไปเอาคอมพิวเตอร์ก่อน
ได้
ไม่ไหวแล้วไม่มีคอมพิวเตอร์เลยอะ
คือตอนนี้น้องๆผมเชื่อว่าทั้งสองทีมเนี่ยเริ่มขึ้นโครงแล้วก็เริ่มเห็นแปลนแบบเกือบจะ 100% แล้วอาจจะมีการแก้อีกนิดหน่อย
ของผมก็ยังพยายามหาการจัดสรรพื้นที่ที่ลงตัวที่สุดอยู่
เพราะฉะนั้นอยากให้รอติดตามนะครับกับเด็กช่างสร้างบ้าน
ครับ
BAM นะครับติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นี่แหละที่ BAM Thailand ครับผม
ฝากเชียร์ทีมสีน้ำเงินด้วยนะครับ
สีเหลืองด้วยนะครับผม
เพราะว่าทีมผมเน้นประสบการณ์นะครับแล้วก็ความเก๋าขาดอย่างเดียวคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งฮะ
เดี๋ยวมาดู EP หน้าดีกว่าว่าจะเป็นไงทั้งสองทีมนะครับ
ครับ
ผมบอกเลยว่าทีมผมไม่กลัวคุณหรอก
ทีมผมให้กลัวทีมตัวเองนี่แหละครับ
<laughs> โอ
ว่าจะไหวหรือเปล่าครับ
เคงั้นผมขอไปดูน้องๆผมก่อน
โอเค
เจอกัน EP หน้าครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าผ่านมาเกือบครึ่งทางแล้วเนี่ยทั้งสองทีมผลงานไปถึงไหนกันบ้าง